ต้นกล้า ต้นกล้าเป็นเด็กชายอายุสิบขวบมีรูปร่างผอมเพรียวผมสีดำและดวงตาสีเข้มที่แสดงออกถึงความมั่นใจและความเมตตา ต้นกล้าเป็นเด็กที่กล้าหาญมีจิตใจดีและมีความเมตตาต่อสัตว์และคนรอบข้างเขามีความฝัน ที่จะเป็นนักผจญภัย และช่วยเหลือผู้อื่น เสมอแม้จะเผชิญกับความยากลำบากและอันตรายแต่เขาไม่เคยย่อท้อและพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น ต้นกล้าเป็นเด็กชายอายุสิบขวบที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ข้างป่าใหญ่ชื่อของหมู่บ้านคือ ดงพัน หมู่บ้านนี้มีบ้านเรือนที่เรียบง่ายและผู้คนในหมู่บ้านมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันพวกเขาทำการเกษตร และเลี้ยงสัตว์เพื่อการดำรงชีวิต ต้นกล้าสามารถทำงานได้ดีทั้งในไร่นาและบ้านแต่เขามีความฝัน ที่จะผจญภัยในป่าใหญ่ และค้นพบสิ่งใหม่ๆ เขามีพ่อแม่ที่รัก และเอาใจใส่เขาอย่างดีและพี่สาวคนโตชื่อดาวที่คอยดูแลและเป็นเพื่อนเล่น วันหนึ่งได้ท่องเที่ยวรอบหมู่บ้านเขาได้พบกับเรื่องราวของวีรบุรุษ ในตำนานของหมู่บ้าน ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้เขาต้องการเป็นเหมือนพวกเขา การพบกับลูกแมวน้อย ต้นกล้าเดินเล่นในป่าใหญ่เพื่อสำรวจและสนุกสนานเมื่อเขาได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกแมวน้อยเขาตามเสียงไปจนพบกับลูกแมวน้อยที่ติดอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบเขาใช้ทักษะในการปีนป่ายและดึงพุ่มไม้เพื่อช่วยให้ลูกแมวน้อยออกมาได้สำเร็จ ในระหว่างการช่วยเหลือลูกแมวน้อยต้นกล้าเผชิญกับอันตรายต่างๆเช่นพุ่มไม้หนา และสัตว์ป่าที่อาจ เป็นอันตรายเขายังได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการถูกหนามบาดแต่ความตั้งใจ และความกล้าหาญทำให้เขาสามารถช่วยลูกแมวน้อยได้ การกลับบ้านของลูกแมวน้อย หลังจากช่วยลูกแมวน้อยออกมาต้นกล้าติดตามลูกแมวน้อยกลับไปยังบ้านของมัน บ้านของลูกแมวน้อยเป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิดเช่นกระรอกและนกเล็กๆลูกแมวน้อยกลับไปหาครอบครัวของมัน โดยแม่แมวและสัตว์อื่นๆแสดงความดีใจและขอบคุณต้นกล้าสำหรับการช่วยเหลือ ในช่วงเวลานี้ต้นกล้าได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญและความเมตตาสามารถนำมาซึ่งความรักและความขอบคุณจากผู้อื่น นอกจากนี้เขายังได้พบกับตัวละครใหม่ๆ ที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ของเขากับสัตว์ในป่า การผจญภัยในป่าใหญ่ ต้นกล้าเริ่มมีการผจญภัยมากขึ้นในป่าใหญ่ เขาได้พบกับสัตว์หลายชนิด เช่นกวาง และกระทิง รวมถึงการช่วยเหลือพวกมันในสถานการณ์ที่หลากหลาย เขาอาจพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องใช้ทักษะที่หลากหลาย เช่น การหาทางข้ามแม่น้ำ หรือการหาที่หลบภัยจากฝนตกหนัก ในระหว่างการผจญภัย ต้นกล้าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนใหม่ ในป่าเช่นนกที่มาช่วยเขาหาอาหาร หรือสัตว์อื่นๆ ที่มาช่วยให้เขาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ การสร้างความสัมพันธ์กับสัตว์ในป่า การผจญภัยของต้นกล้าทำให้เขามีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสัตว์ในป่าเขาได้รับการยอมรับจากสัตว์ต่างๆและพวกมัน เริ่มเห็นเขาเป็นเพื่อนที่เชื่อถือได้ต้นกล้าเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของสัตว์ในป่าและพยายามปกป้องพวกมันจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ต้นกล้าอาจมีการช่วยเหลือสัตว์ป่าในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นการช่วยเหลือกระรอกที่ติดอยู่ในกับดัก หรือการช่วยนำทางให้กับสัตว์ที่หลงทาง ความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้าน การกระทำของต้นกล้าทำให้หมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนแปลงไปชาวบ้านเริ่มเคารพและชื่นชม ต้นกล้าเพราะเขาได้ช่วยเหลือสัตว์ในป่าและปกป้องความสงบสุขในหมู่บ้านพวกเขายกย่องต้นกล้าเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และมอบรางวัลเล็กๆเช่นของขวัญ หรือการจัดงาน เฉลิมฉลอง การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ต้นกล้ารู้สึกภูมิใจ และมีแรงบันดาลใจ ในการทำดีต่อไปเขายังคงทำงานหนักในหมู่บ้าน และใช้ความกล้าหาญในการช่วยเหลือผู้อื่น ต้นกล้าเขายังคงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนต้นกล้ากลายเป็นบุคคลที่ชาวบ้านรู้จัก และเคารพ และเขายังคงดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญและความเมตตา